สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปหาไอเทมสวมใส่หรือ accessory ในโลกหนึ่งนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย จุดแรกที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ออกจากเกาะ มาแล้วก็มาทางขวานี่เลยนะครับ เกาะมารินฟอร์ด โอเค พอถึงมารินฟอร์ดแล้วนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จุดแรก โอเค มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ลับมาก นี่ ราคาก็ 50,000 เบลีนะครับ รูปร่างผ้าคลุมก็จะ Black Cape นี่ครับ ชื่อผ้าคลุม Black Cape นะครับ ราคา 50,000 เบลีก็จะรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาก็จะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ มันจะ drop สิ ไม่ใช่บอบ <laughs> พูดผิด มันจะ drop จากบอสนี่นะครับ บอสหนวดขาวนะครับ บอสหนวดขาวหรือเปล่าเนี่ย หรือบอสอะไรไม่รู้ อันนี้ไม่ drop นะครับ ถ้าฆ่าไปเรื่อยๆ ถ้าฆ่าเยอะๆ มันจะ drop นี่นะครับ ผ้าคลุมมันจะเป็นรูปร่างประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เวลาสวมใส่ก็จะดูเท่ โอเค เราไปจุดต่อไปเลยดีกว่า พอท่านผู้ชมออกจากเกาะมารินฟอร์ดมานะครับ ก็ มาตรงมาทางนี้เลยนะครับ ผ่านเกาะบากี้ไป มีคนฟาร์มอยู่ด้วย พอผ่านเกาะบากี้มานะครับ จะมีเกาะทะเลทรายอยู่ตรงนี้ จะมี ขายอยู่จุดหนึ่งนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ ตรงนี้เลย ปกติมันจะมีกล่องตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เข้ามาเดินเดินเดินมา เดินเดินมา โอเค จะมี NPC ขายหมวกอยู่ตรงนี้นะครับ คุณยังไม่พร้อมเลยนะตัวเธอ มันจะเป็นหมวกใบนี้เลยนะครับ อยู่ไหนละ นี่หมวกใบนี้เลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเงื่อนไขการได้รับ เราต้องอัพค่าพลังดาบนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เป็น 200 นะครับ ให้ถึง 200 น่าจะซื้อได้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าอัพพลังดาบ ค่าพลังดาบถึง 200 มันจะสามารถซื้อได้เลยนะครับ โอเค ไปจุดต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปก็ ข้างหน้านี้เลยนะครับ โอเค พอเรามาถึงก่อนนะครับ เราก็วิ่งให้เราวิ่งมาทางนี้เลยนะครับ วิ่ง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 มา โอเค นี่นะครับ เราก็จะเจอกับแฟรงกี้นะครับ ไซบอร์ก สำหรับบอสแฟรงกี้นะครับ มันจะ drop นี่เลย แว่นตานี้เลยนะครับ จะมืดๆหน่อย รูปร่างก็ <laughs> ไม่เห็น ผ้าปิดตาบังอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แว่นตาของแฟรงกี้นะครับ ต่อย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  โอ้ เดี๋ยวลองฆ่าดูนะครับ เผื่อมันดับ ไม่ดับ แสดงว่าดับยากอยู่ โอเค เดี๋ยวเราพาไปจุดต่อไปเลยครับ โอเค เราจะซื้อเรือลำใหม่เลยนะครับ หลังจากซื้อเรือเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชม มาทางนี้เลยนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ เราจะไปเกาะคุกกันนะครับ มันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตับผ้าคลุม ด้านหน้า จึ๊บ โอเค เกิดอยู่ด้วยนะครับ เจ้าบอสดูฟ้าก็จะ drop ผ้าคลุมสีชมพูนี่เลยนะครับ เดี๋ยวลองฆ่าดู ไม่ drop นะครับ ถ้าท่านผู้ชมฆ่าบ่อยๆหน่อยมันก็จะ drop ผ้าคลุมนี่เลยนะครับ ชิ้นนี้เลย รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เราจะพาท่านผู้ชมไปอีกที่หนึ่งนะครับ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยววาร์ปกลับเลยดีกว่า อยู่ใกล้ๆจุดเกิดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนผ้าคลุมก่อนนะครับ โอเค ผมจะพาท่านผู้ชมไปเกาะสกายเปียนะครับ เกาะลอยฟ้านั่นเอง เกาะสกายเปียนะครับ ท่านผู้ชมมุ่งตรงไปเลยนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมวิ่งตามขึ้นมาเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไง NPC ราคา 500,000 เบลีนะครับ สำหรับของแต่งชิ้นนี้ ไหนว่านี่ไง มันจะเป็น น่าจะเป็นของแต่งของ God Enel นะครับ ของชิ้นนี้ เท่มากเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเหมือนอาตมาเลย <laughs> หากข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ